สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ กับ Minecraft สัตว์โลกล้านปีนะครับ part ที่ 26 กันแล้วนะครับ ก็โอเค ผมได้ทำการเสกอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ไปในกล่องจำนวนมหาศาลนะครับ มีใช้พอ น่าจะพอกิน ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์นะที่คอมเมนต์ตอบกันมานะครับ โอเคครับ ไปดูอาหารที่ผมเสกกันมาดีกว่า ผมเสกมาแบบเหลือเฟือมาก ไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่า แต่มันก็คงจะหมดได้แหละ เนี่ยนะ <laughs> เดี๋ยวผมเรียงให้มันดูโอเคกัน เวลาผมจะเอาไปลงดันทีนึงผมก็ไปครึ่งแพ็คแล้วกันนะครับ หวังว่ามันจะไม่หมดนะ ก็ถ้าไปแล้วตายทุกรอบก็คงหมดนะ โอเคแล้วผมก็ไปตัดไม้มาแล้วด้วยนะครับ ฮะ เราก็จะเอา ทอช โคไปไหนหมด โคหาย โอเค ได้อาหารหนูกากๆไม่ต้อง เรารวยแล้วตอนนี้ ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆนะครับ เออใช่ ผมว่าจะไม่เป็นไรหรอก ผมว่าจะตอนแรกผมว่าจะเสกเตียงด้วยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวผมเอาพวก เดี๋ยวผมไปหาแมงมุมในดันเอาก็ได้นะ โอเค แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการคราฟ ของ ถ้าดีไม่ดีเราจะย้ายจากที่นี่ไปอยู่ตรงที่อื่นก็ได้นะ เพราะผมเริ่มเบื่อแถวนี้นะ แม่งเป็นเกาะโง่ๆ ข้างดันข้างล่างก็ไม่ค่อยมีอะไรซะด้วย เอาหินมาแพ็คหนึ่งสิ โอเค แล้วก็เอาดาบมา แล้วก็เอา ทอชมานะครับ เอ้า กระดุมไม่ได้คราฟใช่ไหมโอเค โอ้ ทอชเหลือแค่นี้เหรอ เอ้ย ไอ เหลือแค่นี้เหรอ ไม่น่าเลย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาไม้ลงไปด้วย อุ้ย นี่ ใครมาขับเครื่องบินแถวนี้ โอเค เก็บพวกนี้ไว้นะครับ อันนี้เราเก็บไว้ตรงนี้ได้ อ่าฮะ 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 โอเค เอาอาหารไปด้วยครึ่งแพ็คนะครับ ของจำเป็นครับ ครึ่งหนึ่ง เอ้สบายนะครับ กิน2ชิ้นก็เต็มแล้วเนี่ย ชิ้นหนึ่งประมาณ4ครึ่งหรือว่า4ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวขอไปดูข้างบนก่อนว่ามืดเรียงนะครับ เมื่อกี้ตอนที่ผมลงมานี่มัน ก็เย็นประมาณเที่ยงๆนะครับ ขึ้นไปดูกัน โอ้ เช้าอยู่ เดี๋ยวดูซิว่าใกล้เย็นหรือยัง โอ้ มันก็ใกล้แล้วนะ ไหนพระอาทิตย์ โอ้ ยังตอนนี้บ่าย ถ้าผมไปตอนนี้นะครับ ก็น่าจะพอทันอยู่ ถ้าวิ่งไป เราวิ่งได้เพราะเรามีอาหารนะครับ เฮ้ย แมวนะ หนีอย่ามายุ่งกับกู ไปเลย โอเค นี่ผมก็สบายนะครับ อุ้ย มีอาหาร แมปไม่โหลดอ่ะ ทำไมไม่โหลดวะ โหลดดิ โอเคครับ เราจะไปหาดันเจียนกันนะครับ แต่จริงๆผมอยากได้ผู้หญิงไปด้วยอะ ผู้หญิงอยู่ไหนอะ นี่ไงดอกกุหลาบไปเก็บมาก่อน เดี๋ยวเจอคนแถวนี้ ผมไม่ได้ลืมอะไรใช่ไหม คิดว่าไม่ลืมนะ โอเค เจอดอกกุหลาบแล้วครับ จะมืดแล้วเร็ว โอเคครับ สัก6อันแล้วกัน เห็นตัวอะไร บิ๊กแคท ได้อะไรมาก็ไม่รู้ คนไปไหนหมดเนี่ย คนมันชอบอยู่ในน้ำนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากใต้น้ำ เฮ้ย คนอยู่ไหน เจอดันแล้วแต่ไม่เจอคนเลย ขอหาคนก่อนได้ไหม ดูหลอดความหิวครับ เพราะเรามีอาหารเยอะนะครับ มันไม่ลดเลยครับ เป็นอะไรที่แปลกมาก ในขณะที่เราไม่มีอาหารนะครับ วิ่งแป๊บเดียวแม่ง ลดเป็น10จะเย็นแล้วว่า ขอคนหน่อยไม่ได้เหรอ คนไปไหนหมด เสือก็เยอะจังเลยแถวนี้ คนอยู่ไหน ไม่มีคนมาเป็นพวกเลย อยากได้คนมาเป็นพวก คนอยู่ไหน โอ้โห แถวนี้มันไม่มีน้ำไง มันเป็นน้ำแข็ง คนเลยไม่เกิด โอ้โห ไม่เกิดเลยจริงๆนะเนี่ย ไม่ โอ้โห แล้วเราลงแม่งทางนี้แหละ ทั้งแม่งมานะครับ เคลียร์อาหารหลอดอาหารหลอดแล้ว ตอนนี้มันไม่ใช่ถ้ำหาถ้ำก่อนเร็วจะมืดแล้ว จะมืดแล้ว โอเคนะ ผมเข้าถ้ำนี้แล้วกัน โอ้โห ไอ้เหี้ย รุ่นหมาป่า ที่อย่างนี้แม่งเกิดนะครับ ลงแม่งทำเนี้ยแหละ อะไรอะ โอ้โห ไอ้เหี้ย ดูความจังไรดีครับ ตรงนี้ก็ทำเดียวกับเมื่อกี้แน่เลย โอ้โห ดูมนุษย์หมาป่าไอ้สัตว์ กลางคืนปุ๊บแม่งเกิดเร็วมาก เฮ้ย คนมันอะ คน เอ้า ไอ้เหี้ย กูให้หมดเลย กดผิด กดผิด <coughs> พอเจ็บคอ เจ็บคอเฉยเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบไปนะครับ อาหาร นี่นะครับ กินประมาณ ได้ประมาณ4ช่องพอดี โอ้ รีบไปจากบริเวณนี้ ไอ้แมงมุมมาต้องไฟนะครับ โอ้ เฮ้ย มนุษย์หมาป่ามาแล้ว เร็ว เราต้องหาถ้ำ โอ้โห ผมไม่เจอถ้ำเลยวะ ไม่เจอถ้ำเลยครับ ถ้ำไปไหนหมดวะ ถ้ำ เร็ว หาถ้ำอยู่ โอ้ เนี่ยแล้วมันทำให้ผมติดพิษ ไม่ติดไฟ โอ้ จะตายแล้ว โอ้ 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 เฮ้ย ลงไปดิ โอ้ โอ้โห แหลกอะ แหลกไฟอะ ไอ้เหี้ย ตายไหนวะเนี่ย ตายโคตรไกลอะ 464 เมตรนะครับ ผมจะลองวิ่งไปดู คือแบบหาถ้ำไม่เจออะ เจอถ้ำแล้วแม่งก็แบบ เป็นถ้ำเหี้ยๆนะ <laughs> เป็นถ้ำแบบสิ้นคิด ว่าทำไมมันแหลกๆวะเนี่ย เดี๋ยวรีบกลับ รีบกลับ ไปเร็ว 200 เมตร 200 เมตรเร็ว ถึงแล้ว หาถ้ำไม่เจอที่อย่างเงี้ยหาไม่เจอ เฮ้ย ตรงนี้ โอ้โห โห มันเป็นหลุมเป็นบ่อ มีความเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ นู่นน่ะ หลังเนินเขานู่นไป เราก็จะไปเจอกับศพของเรานั่นเอง อุ๊ย แถวนี้อะไรเนี่ย มีคนวาร์ปมา เยสเค โอ้ เฮ้ย นั่นจะเป็นมนุษย์หมาป่าแล้ว โอ้โห เหี้ย ว้า เก็บของมัน เก็บของมัน อุ๊ย ไอ้เหี้ย2ทีกูตาย what the fuck เลือดกู4กว่าเลยไม่ใช่เหรอวะ ตีแรงเลยวะ ไอ้เหี้ยกูต้องวิ่งใหม่ใช่ไหม โอ้โห แล้วมอนแม่งเกิด